สวัสดีครับ เจอกัน แรงๆนะครับ ตอนแรกของวันที่10 ตุลาคมนะครับ หลังจากที่ หมู่บ้านนะครับ ผมได้รายงานไปว่า น้ำได้เข้า ยังก่อน หาดวังโกบ่ หาดวังโกนะครับ ตอนนี้น้ำ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเอาเฮียหน่อยมาขี่ เล่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศ10 ตุลาคมครับ เอาเฮียหน่อยมา พายพาพี่น้อง หาเบิ่งน้ำ ใส่ละมูก็จะใส่เบ็ดอยู่ใส่ละ น้ำหัวเขา บริเวณนี้เมื่อวันที่ 9ครับเมื่อวานนี้เอง ฮะ ผมให้เบิ่งบรรยากาศข้างหน้า ปึ๊บ อาจจะบ่เที่ยงมาได้พี่น้อง เนี่ยมันคอแคก เฮิบเฮิบขา บ่ได้เอานั่นนะ น้ำไหลเข้ามือว่านครับ อันนี้เป็นหน้าไผ่บุญนี่ แถวนี้หน้าพญาทัด แถวหน้าพญาทัดนะ เดี๋ยวไปหา คุยน้ำโม มูที่ก็เจ้าใส่ด่าง พอดีมือนี้มีเฮียสิ่งน้อย เดี๋ยวสิหาเก็บบักหอยเชอรี่ไปปล่อยหนองนี่นี่ สบายเลยนี่ได้บักหอยบักหลาย <laughs> บักหอยบักหลายเลย คือสิ ให้มันนั่น ให้มันล่มตีไปขอนกันนะจังสอนเอาทีเดียวเลย ถั่วเมดเลยติยาย
หมดแล้วบ่ยังหยังเลย
เมดแล้วว่ายังไง ได้เกี่ยวเขาหน้าปังไปนี่
บัวเฮ็ดหน้าปีแม่
เฮ็ดหน้าปีติโอ้ยแต่เสียดายแท้
โอ้ยแต่เสียดายแล้ว
โอ้น้ำไหลตัวนี้เบ็ดผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
เด็กก็เดี๋ยวท่านใส่
โอ้ยทางอันนี้ไป
เจ้าจะไปใส่
ข่อยชี้เหี้ยท้ายน้ำท้ายรูปน้ำให้คนเบิ่งนี่ล่ะ
ไปก็เจ้า
ลูกเจ้าก็สิเบิ่งอยู่ล่ะเบิ่งส่ง <laughs>
เอาเขายังมาท่านข่อยพอดีไปจ้างเจ้าเจ้าบุญ
เอามีหยังฝากไปหาลูกสาวยุ่งเทพบ่เนี่ย เอาเว้าเลย
บ่มีหยังมีตั้งแต่น้ำท่วมแล้วนั่นน่ะ
มี แต่บอกว่าถ่วมหมดแล้ว
จ้าท่วมหมดแล้ว
เราเบิ่งอยู่ของเราเบิ่งผมทุกมื้อล่ะ
ทุน
แม่น
โอ้
<laughs> เรียบร้อยเมื่อวานนี่แม่นบ่
เออ
มันขาดอยู่หม่องหน้าผู้ใด
หน้าผู้
ว่าไอ้ผู้คนแม่ว่าไอ้จุคนแม่
ตรง
ผู้โจะ
ตรงนั่นล่ะ
ขาดกวางบ่บัดนี้เป็นตาซ่อมยากบ่ปีหน้า
โอ้ยพุ่นเลย ซ้ำ ลักไฟพุ่นละ เนี่ย
ซ้ำเฮาพอลักไฟพุ่นน่ะ
เนี่ยลักไม้ไผ่นี่
เปิด
กองบักใหญ่เนาะ
กองบักใหญ่มันก็สิบักซ่อมยากแล้วเนาะตัวน้ำบก
พอมาเบิ่งแล้วปลัดเข้าไปเล่นน้ำตะสุกแข็งหน้า ลุยน้ำเข้าไป
เอาเดี๋ยวผมถ่ายรูปเรื่อยๆก่อน
ไป
โอ้นั่นบอกแล้ววะ อย่าเข้าเพี้ยว่าหมดแดง หมดแดงหลาย หมดแดงหลาย
มาจะใส่เลย บ่เฮียนี่ดอก
นี่ละ
ของไผ
ของผมนี่แหละ ของอุทัยเก่า ของตำรวจอุทัยเก่า
ละ
เอานี่ละ
มาขี้ขวดน้ำปี ว่ามันดีก็ใส่ว่า
มองนี่เป็นงานหน้าผู้ใดนี่
หน้า
ของตายล่ะ
เนี่ยของตาป่ะ จากไสฮอดไสหน้า
เสาปูน
นี่เสาปูนนี่จากถนนนั่นละลงไปพุละพุ่นพ้นที่นี่พุละพุ่นอ่ะ
ฮอดน้ำเสาไฟไปพุ่นน่ะ
เนี่ยนั่นละพ้นเห็นไหมพุ่น
เปิด
พุละมอง
โอ้แต่เสียดายเนาะถ่วมบักหลาย เอา บ่อึดแล้วจักน้อยเนี่ย เอาดูน้ำไปเรื่อยๆครับ11 ตุลาก็ไม่ใช่สิ10 ตุลาคม 2564น้ำท่วมท่าตูม นะครับผม ให้บรรยากาศคร่าวๆพี่น้องได้เห็น โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำพะไย อันนี้ก็มีผู้ใดใส่ด่าง โอ้ยจะไปน้ำล้มด้วยบัดนี้ ฮะ เดี๋ยวไปเบิ้ง โอ้มีตาด่างมีตาด่าง เดี๋ยวไปหาเบิ้งพี่น้อง เป็นผู้ใดผู้ใส่ด่างอยู่นี่ คือ หน้าเสียขุมเนี่ยแถวนี้ครับ ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่อ่องบ่นี่ บ่แม่น พ่อใหญ่ตุนติ อู้หมดแดง ทองทองหมานบ่ โอ้ย หลงไปจอดอยู่หันมดแดงลบปู ด่างจักเส้น ปลาเข็ง
ไปเข็ง ปลาสลิด คนทางไปผมจะมีนั่นยังบ่มี ยังมีด่าง
มันไปไกลมันสิพายขึ้นยาก ล่มมันตีไป <laughs> พูดได้แล้วอยู่พุ่น
ร้อนก็เนี่ย
ฮะ
ร้อน
ร้อน อ๋อบ่ไปไกลดอกพี่น้อง
น้ำมันจะขึ้นอีกว่านี่มันจะมีนั่นน่ะ
มาอีกมาอีก อ้าวพาพี่น้องเบิ่งประมาณนี้ล่ะอันนี้หน้าผู้ใดนี่มองนี่ มองนี่หน้าไผ
หน้า
หน้าคุม เอา ครับสำหรับฝากถึงพี่น้องที่กำลังเข้ามาเบิ่งนะครับนี่คือสภาพน้ำท่วมของ พี่น้องชาวท่าตูมนะครับอันนี้เป็นหน้ายายบัว น้ำเพิ่งขาดจากซี่เขามาในพื้นที่ตรงนี้เมื่อวานนะครับ แถวแถวหน้าไอ้โจะว่าสันก็จะว่า เอาครับพี่น้องครับ สภาพบรรยากาศผมไม่รู้ว่า น้ำจะขึ้นอีกหรือบ่หรือว่าสิท่วมโดนวันไหน ต้องติดตามไปนะครับน้ำเข้าพื้นที่ตรงนี้ วันที่ 9นะครับเมื่อวานนี้เอง บรรยากาศดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาต stop ภาพนิ่ง นะครับ stop วิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งก่อนนะครับ ไปต่อครับพี่น้องไปหาเบิ้งพี่น้องกัน <laughs> หมดหลาย ต้องได้พ่นพกสเปรย์ฉีดหมดมานำตัวนี้ ไปเบิ้งกันนะเราได้หยังมาเนี่ย มีหอดหมามันสิได้เฮียได้เนี่ย เอาลอยน้ำอีกต่างหาก เก่งเถอะวะหมา
ได้ดอกมันเห็นอยากไปความดอกเจ้า มันออกกำลังกายออกกำลังกายแค่ว่า ว่าเจ้า
เอา
เรียนพ่อแล้วเจ้าหาไปเงี้ยเรื่อง ความเบิกมาแล้ว เพื่อน เดี๋ยวขึ้นไปพุ่นละ ไปพุ่น
มองนี่ไปว่าเด็ดเนาะเขาต้องไปรอดพุ่น
ไปหมองเก้าหัวน้ำเล่าพุ่นละ เอาหมาเขามา มันจะได้ยันไปข้ามดังเขาเนี่ยอันนั้น ไป
ดังเจ้าของหมาบ่ <laughs> คนนั้นมาอยู่
ว่ามันสิคอยกันมา
ขี้
มาก็สิไร
พาไปเลยนะครับ แล้ว เลี้ยวยากเลี้ยวยากเลี้ยวยาก แอน ไปพี่น้องไปไป
ปล่อยไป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 มาทันทีเลย
เดี๋ยวเราไปดูสาวๆ เป็นผู้ใดบ้าง เป็ดพลมนี เลี้ยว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  น้ำลึกบ่มองนี่ ลึกบ่ เป็นตาไปได้บ่ ไปได้ไหมถึงเรือลอยเด้ <laughs> ลองดูลอง ดูลองดูลองดู เอิด เอิด พาไป ไอ้สุโอ้ยหมดแดงเดี๋ยววันนี้ หมดแดงหมดแดงหมดแดง แม่งมานี่ ลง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 หมดแดง ไปต่อครับ ออกกำลังกายแขน โอ้
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าล้นแล้ง ที่ว่าน้ำแห้ง
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจบสำนี้กันก่อน เดี๋ยวมื้อหลังผมจะมา ขี่เรือพาพี่น้องไปเบิ่ง น้ำท่วมหม่องต่างๆกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
หลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย